Hot in December, last fight, do you remember? Counting the days since we left, you and I slipping away.
Days gone, where you love.
หวัดดีกันนะครับ ทุกคนนะครับ วันนี้มา Review Gunpla แล้วก็มาพร้อมกับตัวใหม่ด้วยนะครับ นี่เลยครับอาคาซึกินะครับ ที่เป็นตัว RG นะครับมากันแล้ว นะนี่มาแล้วครับ บอกเลยกล่องใหญ่บึ้มบึ้มนะครับ นี่กล่องใหญ่กับ เอ็ม จี เดย์ราคาเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างแรงนะครับ ราคามันก็อยู่ประมาณ สองพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับ ตอนนี้ที่ร้านฟอนเทียเขามีขายแล้วนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจำนวนเหลือเยอะหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าใครยังไม่มีแล้วแบบว่าเฮ้ยอยากได้ก็รีบไปซื้อกันนะครับ โอเคนะครับ นี่หน้ากล่องนี่บอกเลยว่าหน้ากล่องก็สวยแล้วนะครับ ดูดิดูทองครับ นี่หน้ากล่องไม่โชว์ทองซะอลามเชียวด้านข้างกล่องนะครับ โอเค จะมีบอกในเรื่องของตัว action นะครับนี่เล็กน้อยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับแล้วก็จะมีตัว base มาให้ด้วยนะครับ เนี่ย อีกด้านหนึ่งเนี่ยโอเค ก็จะบอกนะครับ ดีไซน์มันนะครับ โอเค แล้วก็จุดขยับนะครับ เล็กน้อยอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ โอเคนะครับโอ้ยมีคู่มืออ๋อนี่ครับ มีใบมาให้ด้วย เออแปลกนะ เดี๋ยวนี้ Bandai เขาชอบมีใบแบบนี้มาแล้วอ่ะ มีการบอกครับในเรื่องของติดตัวสติกเกอร์นะ เพราะว่าไอ้ตำแหน่งที่ติดในส่วนหัวนะครับ ในคู่มือเนี่ยมันให้ติดด้านบน แต่ว่าตำแหน่งรูปที่สองนะครับ ต้องเป็นติดตามนี้นะครับ ในส่วนของตัวสติกเกอร์ด้านหลังเนี่ย ในส่วนหัวเขาบอกว่ามีการ undergrade นะ นี่นะครับ ส่วนหัวมีการ undergrade นั่นก็หมายความว่าตัวพวกสีทองนะครับ รอบนี้อาจจะมีการ undergrade มา เพราะว่าเนี่ยส่วนหัวมีการบอกว่า undergrade นะ นี่นะครับ decal นี่เขาจะมาเป็นแพ็คแบบว่าเนี่ยมาพร้อมกับตัวสติกเกอร์นะครับ ติดพ่วงกันเดียวกันไปเลยนะครับ โอเค อันนี้เป็นฐานนะครับ นี่ฐานก็จะอย่างที่บอกครับ มันก็ไม่ค่อยสวยอะนะครับ แต่ก็ดีกว่าไม่ให้แหละนะ สีทองนะครับ มันจะมีมาให้สองโทนนะครับ นี่เห็นปะจะมีโทนสว่างนะครับอ่ะแล้วก็โทนที่เป็นออกมืดๆหน่อยนะครับ เนี่ยออกคล้ำๆนะครับ มีสองโทนนะครับ ก็จะมีตัวทองที่เป็นสีพ่นมาด้วยนะครับ ที่เป็นพ่นเคลียร์ด้าน นี่นะครับอุ้ยเนี่ยดูทองดิทองที่แบบเป็นโทนมืดนะเนี่ยทองแบบคล้ำๆดูดิสวยอ่ะ นี่นะครับ แบบทองอลามเลยนะครับ อันนี้ไม่รู้เห็นชัดกันหรือเปล่านะครับ เนี่ย สีทองนะครับเพลงเนี่ยมี undergrade นะเนี่ยอ่ะแต่ว่าไม่ทุกจุดนะ มันเป็นบางจุดเนี่ย detail แบบสีทองทำมาดีนะเนี่ยนะครับ แบบเนี่ยสวยแล้วก็ดูเป็นมีมิตินะครับ เนี่ยเห็นเป็นร่องเลยอ่ะเฮ้ยดีว่ะ เสียดายนะ จริง ๆ มี undergrade ให้ก็น่าจะ undergrade ให้ครบไปเลยนะเนี่ย ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าพวกสีทองนะครับ อ่ะให้ดูไหมนี่เดี๋ยวมาต่อจริงว่าเป็นยังไงบอกเลยว่าต่อจริงสวยแน่นอนนะครับ อลังการขนาดนี้นี่ดีแน่นอนนะครับ
The wind blows hot in December.
Last fight, do you remember? Counting the days since we left. You and I sleeping away.
Days gone, when will you love me?
ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้เอาโครงๆกันนะ เพราะว่าหลายคนก็มีบ่นเรื่องของตัวโครงว่ามันไม่ค่อยได้เรื่อง นะเนี่ยเออเนี่ยผมเขย่าเนี่ยเห็นปะไม่มีหลุดไม่มีอะไรนะเนี่ยยังแข็งแรงแบบเนี่ยโหแน่นอยู่นะครับ มันบอกเลยว่าไว้ใจได้ตัวนี้ครับ โครงมันดี นะครับ มันแข็งแรงครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับในการเล่น แขนนะครับ เนี่ยขยับหมุนได้ปกตินะเนี่ยเห็นปะเนี่ยไหล่ก็เหมือนกันนะเนี่ยแล้วแบบแข็งแรงเนี่ยมันไหลลื่นนะมีความแน่นเป็นฝืนนะเนี่ยแข็งแรงไม่มีหลุดอะไรเลยเนี่ยเออหัวเองก็เหมือนกันนะครับอ่ะเนี่ย หัวก็ไม่หลุดนะเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรหลุดเลยเนี่ยแข็งแรงมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าซื้อตัวนี้เล่นคุ้มแน่นอนครับ เรื่องโครงนี่ไว้ใจได้ครับ ตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เนี่ย เล่นได้ปกตินะหมุนได้ไม่มีปกติไม่มีปัญหาอะไรเลยหมุนได้แบบสบายเลยเนี่ย นะครับ ขาก็เหมือนกันเนี่ย ยกขึ้นอ่ะเนี่ยเอียงซ้ายขวาเนี่ยได้นะครับ เนี่ยแล้วก็ พอถามว่าเนี่ยเอียงค้างเป็นอะไรไหมก็ไม่เป็นนะเนี่ย มันก็ไม่ ได้ร่วงง่ายขนาดนั้นนะเนี่ยเออเนี่ย หัวครับอ่ะไหล่นะครับ มีลำตัวแล้วก็มีเท้านะครับ ที่เราต้องประกอบโครงเอง แต่ว่าส่วนขาแขนอย่างเงี้ยมันเป็นโครงที่เขาสำเร็จมาแล้วนะครับ เราก็ดึงมาประกอบเอาพวกพาร์ททองมาต่อได้เลยนะครับ นะครับสำหรับตัวโครงก็ใครไม่มีลองเปิดใจเล่นกับมันดูนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูตอนต่อจริงว่า พอต่อเสร็จแล้วมันจะดูดีแค่ไหนแต่บอกเลยว่านี่แค่ต่อโครงนะก็สวยขนาดนี้แล้วนะครับ ต่อจริงนี่งามอลามแน่นอนนะครับ
Way when you not treat me, pouring wine into my glass, looking back to where you are.
นี่ครับโอ้เนี่ยดูนะครับนี่อ่าเนี่ยนี่ขนาดเขย่าแล้วเนี่ยนะครับ เอาพาร์ททองมาประกบแล้วนะครับ ตัวโครงก็ยังไม่เป็นไรนะเนี่ยนะครับ ยังแข็งแรงแบบไม่มีอะไรหลุดเลยเนี่ย ไม่มีอะไรหลุดเลยแข็งแรงนะครับ พอเรากางขาขึ้นนะครับ เนี่ยเห็นปะเอาพาประกอบแล้วเนี่ยเนี่ยยังไม่เป็นไรเลยนะครับ ยังใช้อยู่ท่าเดิมเลยเนี่ยเห็นปะ โอเคครับ ส่วนหัวเนี่ยหมุนนะครับได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยเนี่ย มีความแข็งแรงก็จะดูฝืดๆนิดนึง โอเคนะครับ ตัวไหล่หมุนขึ้นนะครับ หมุนลงได้นะครับ เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ก็จะแข็งแข็งฝืดๆนิดนึงนะครับ เพราะมันแข็งแรงนั่นแหละ แล้วก็แขนเนี่ยหมุนได้นะครับ เนี่ยก็จะมีความลื่นไหลนิดนึง ตรงนี้ก็ไม่ได้แข็งมาก แล้วก็พับขึ้นนะครับ เนี่ยได้ถึงนี่เลยนะในส่วนของตัวแขนนะครับ นี่นะครับ พับขึ้นได้ถึงนี่เลย ลงได้ถึงนี่นะครับ นะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมติดึงจอยเนี่ยครับเนี่ยดึงมาสุดครับ มันจะโชว์จอยอยู่นิดนึงนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะ มือนะครับหมุนได้นะครับก็จะมีความแข็งแรงนะครับฝืดๆอยู่นิดนึง แล้วก็จะมีเปลี่ยนให้หลายแบบนะครับอยากใช้มือแบบไหนก็ตามสบายเลยนะครับมีมือแบบกำแบบเบนะครับแบบถืออาวุธนะครับมีหมดนะครับอยากได้มือยังไงก็เปลี่ยนเอา นะครับตัวเนี่ยนะครับเนี่ยเอียงนะครับขึ้นลงนะครับได้นะครับนะครับแต่ได้เล็กน้อยนะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับนี่ก็มีความแข็งแรงนะครับฝืดๆนิดนึงนะครับเนี่ย หมุนได้รอบตัวเลยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับก็จะไหลลื่นแข็งแรงนะครับ ตัวกระโปรงนะครับด้านหน้านะครับอ่ะยกขึ้นได้นะครับเนี่ยนะครับขึ้นได้เล็กน้อยถึงประมาณนี้แล้วก็ลงได้นะครับ แล้วก็ตัวด้านข้างนะครับเนี่ยตรงนี้เองก็เนี่ยยกขึ้นนะครับยกลงได้นะครับหมุนซ้ายขวาเนี่ยได้นะครับเนี่ยเอียงซ้ายขวาได้เล็กน้อย ตัวดาบมันก็จะมีที่เก็บนะครับถ้าไม่ใช้มาติดตรงนี้ได้ แล้วก็ด้านหลังเลยนะครับเนี่ยด้านหลังนะครับอ่ะยกขึ้นได้ลงได้นะครับเนี่ยเอียงซ้ายขวานะครับเนี่ยหมุนซ้ายขวาได้เล็กน้อยนะครับ ตรงสีเทาๆตรงกลางตรงนี้นะครับ ถ้ายกขึ้นนะครับมันก็จะเป็นรูเสียบนะครับ แต่ถ้าแบบเราไม่ใช้รูเสียบอย่างเงี้ยครับก็เอาอันนี้มาปิดไว้เหมือนเดิมครับสามารถดันขึ้นดันลงได้นะครับแต่มันจะมีความแข็งนิดนึงนะก็ออกแรงนิดนึงไม่ต้องเยอะมากนะครับนะครับได้ขึ้นได้แค่เล็กน้อยนะไม่ได้ขึ้นเยอะได้เท่าไหร่ ส่วนขาเนี่ยขึ้นได้ถึงนี่เลยนะครับโอเคแล้วก็ลงนะครับได้ถึงนี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับที่อยู่ตรงบนเท้านะครับเนี่ยขยับนะครับขึ้นลงนะครับได้นะครับอ่าแล้วก็ขาเนี่ยหมุนได้นะครับเนี่ยเอียงซ้ายขวาได้มันก็จะไม่ได้แข็งแรงมากก็จะมีความลื่นไหลอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ เท้าเนี่ยนะครับนี่พับลงได้เล็กน้อยนะครับอ่าพับขึ้นได้ประมาณนี้ ตัวยานเนี่ยนะครับ ปืนมันนะครับสามารถหมุนนะครับเนี่ยขึ้นลงเอียงซ้ายขวาได้เล็กน้อยนะครับปรับองศาอะไรได้นะครับ หัวยานมันเนี่ยก็สามารถพับขึ้นเป็นอย่างนี้เพื่อประกอบกับตัวหุ่นมันได้หรือว่าเนี่ย พับลงนะครับเป็น ยาน booster เสริมการตีได้เหมือนกันนะครับซึ่งก็จะมีความแข็งแรงนะครับไหลลื่นไม่ได้แน่นเท่าไหร่นะครับ ตัวปีกมันนะครับเนี่ยสามารถพับได้นะครับพับเป็นอย่างนี้หรือว่าพับเป็นอย่างนี้กลางปีกได้เหมือนกันนะครับ อ่าแล้วก็ตรงที่มันยึดติดกับตัวปีกครับพับขึ้นนะครับลงได้เล็กน้อยนะครับนี่ ตัวปืนเนี่ยสามารถดึงออกได้นะครับนี่เราก็จะมีตัวจับนะครับเนี่ยด้ามปืนของมันอยู่นะครับหมุนขึ้นลงพับเก็บได้นะครับนี่ถ้าไม่ใช้ก็พับเก็บอย่างนี้แค่นี้เองนะครับเราก็กลับเข้าไปใหม่แค่นี้แหละนะครับไม่ได้ยุ่งยากเท่าไหร่ ตัวโล่นะครับนี่นะครับตัวโล่มันก็ไม่มีลูกเล่นอะไรนอกจากนะครับตรงตัวยึดติดนะครับนี่นะครับ ตัวยึดติดของมันไอตัวด้านบนนะครับ สามารถที่จะพับเป็นอย่างนี้ได้นะครับอ่ะแล้วก็พับเนี่ย เป็นประมาณนี้ได้ถ้าประกอบกับตัวหุ่นแล้วนะ ส่วนอันนี้สามารถถอดออกได้นะครับเนี่ย ถ้าเราไม่ใช้ถอดออกได้นะครับ ตัว beam rifle นะครับกับ beam saber อีกนะครับอ่ะตัว beam rifle เนี่ยมันไม่มีอะไรลูกเล่นอะไรนะนอกจาก นะครับ ตรงตัวปืนมันเนี่ยครับถ้าสังเกตนะครับ ตรงด้านล่างของตัวปืนเนี่ยมันจะมีจอยเสียบนะครับ กับตัว beam saber อยู่นะครับตัวนี้นะครับ สามารถเล่นคู่กันได้นะครับ ก็แค่ถอด beam saber ข้างใดข้างหนึ่งออกนะครับ อย่างสมมติผมถอดด้านนี้ออก อ่าแล้วเราก็ไปประกอบนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าไม่ใช้ก็แค่ถอดออกนะครับ ประมาณนี้ เนี่ยมีเท่านี้เองลูกเล่นสำหรับตัวปืนมันนะครับ ไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่ ส่วน beam saber ของมันเนี่ยนะครับ สามารถถอดออกได้นะครับนะครับเนี่ยถอดตรงส่วนตรง beam หรือว่าเนี่ยตรงดาบได้นะครับเนี่ยจะใช้เป็นสองดาบดาบเดียว หรือดาบสองปลายก็ได้นะครับ แยกออกจากกันได้นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ประมาณนี้สำหรับลูกเล่นตัวอาวุธมันนะครับ ตัวมันเนี่ยยืนได้นะครับ ถ้าเราไม่ใส่ backpack อะไรอย่างเงี้ย ยืนได้สบายเลยนะตัวนี้ นะครับ แต่ถ้าใส่ backpack ถามว่ายืนได้ไหมใส่ได้ยืนได้ครับอ่ามันไม่ต้องใช้ขาตั้งด้วย แต่เพียงแค่ว่าจัดท่าดีๆนะครับ เดี๋ยวผมขึ้น insert รูปให้ดูนะครับ ดูรูปได้นะครับ ผมลองเอาอาวุธอ่าทั้งหมดอย่างเงี้ยมาไว้ที่ตัวมันนะครับ ทั้ง backpack ทั้งปืนลองใส่แบบให้ครบเครื่องไปเลย แล้วก็ลองจัดท่าดูซึ่งออกมาก็ทำได้นะครับ มันก็ค่อนข้างต้องแบบว่าใช้ความแม่นยำนะครับ มันต้องจัดท่าดีๆนะครับ ถ้าเราจัดดีอย่างเงี้ยมันยืนได้อยู่แล้วครับ ไม่ต้องใช้ base นะครับ ซึ่ง base เนี่ยผมแนะนำเลยว่า ไปซื้อแยกดีกว่านะครับ เพราะ base มันดูงงแงมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้าจะเล่น base ด้วยนะฮะไปซื้อ base มาดีกว่านะครับ ซื้อแยกเอา มันจะ work กว่านะครับ เพราะเวลาที่เราเล่น base อย่างเงี้ยโอเคแล้วเราเล่นท่าทางอย่างเงี้ย base มันจะ เอาไม่ค่อยอยู่นะครับ แนะนำว่าซื้อแยกดีกว่า อันนี้นะผมให้ดูด้านหลังนะครับเอออันเนี้ยผมไม่ได้เอา ตัวปืนเนี่ย มันไม่ได้ไม่ได้ค้ำนะตัวปืนเนี่ย อันนี้ผมตั้งให้ปืนมันลอยเลยนะครับ มันยืนได้นะครับ ทุกคนอันเนี้ย ถึงแม้เป็นโครงเก่าแต่เขาทำมาแบบว่าคิดเผื่อไปแล้ว แต่มันก็อาจจะไม่ได้ดีสุดนะครับ ก็เดี๋ยวเขาค่อยอัปเกรดไปนั่นแหละนะครับเออแต่ว่าเนี่ยนี่คือมันยืนได้นะครับหายห่วงได้เลยนะครับ ตั้งแต่ที่ผมต่อมาเนี่ยมันค่อนข้างจะมีหลายจุดที่ผมไม่โอเค แล้วก็ไม่ได้ประทับใจมากเท่าไหร่นะครับ จุดอื่นนะครับ อย่างตรงเอวอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยช่วงลำตัวอย่างเงี้ยนะครับ ตรงลำตัวของมันเนี่ย อันเนี้ยผมรู้สึกมันไม่โอเคอ่ะเข้าใจว่าด้วยที่มันเป็นโครงเก่านะครับ เนี่ยตัวมันทั้งหมดเป็นโครงเก่าหมดเลย ถึงแม้ว่าเฮ้ยมันมีให้ประกอบแต่ว่ามันเป็นของเก่านะครับ เออต้องเข้าใจ เพราะนั้น มันก็ไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ไม่ได้แข็งแรงเท่าที่ควรนะครับ เวลาเราเล่นจุดขยับอะไรพวกเนี้ยเล่นแบบไม่ค่อยฟินอ่ะเออเล่นแล้วแบบมันไม่ smooth มันไม่ enjoy นะครับพูดอย่างนี้ดีกว่ามันไม่ enjoy อ่ะนะครับ เนี่ยอย่างผมติด backpack เข้าไปอย่างเงี้ยเออแล้วเวลาเรายืนอย่างเงี้ยมันตัว backpack มันชอบทำให้เอวมันเอียงไปข้างหน้าทำให้เวลาเราจัดท่าเนี่ยค่อนข้างลำบากแล้วมันก็ไม่ได้มั่นคงมากเท่าไหร่นะครับ เออก็ทำให้เราจะต้องคอยแบบมานั่งจัดอยู่แบบค่อนข้างบ่อยอยู่มันมันค้างไม่ค่อยนานอยู่แป๊บมันก็จะไปแล้วนะครับเนี่ย เออเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จุดหนึ่งที่ผมซึ่งมันไม่โอเคนะครับ ไม่ปลื้มเลยนะครับ แล้วก็ undergrade อย่างเงี้ยจริงๆก็จะบอกว่าเป็น ข้อเสียกันว่าได้ปะอันนี้อยู่ที่คนชอบด้วยเลยจริงๆไหนเนี่ยมันก็ทำ undergrade ออกมาแบบว่าเป็นบางจุดอย่างเงี้ย จริงๆทำทุกจุดเลยก็จะโอเคมากเลยนะเพราะว่าเนี่ยผมขนาดเก็บงานแบบว่าเนี่ยรอยแผลนะครับผมพยายามอุตส่าห์เก็บแล้วเนี่ยมันแทบจะไม่เห็นรอยนะครับเนี่ยกบได้เนียนมากนะครับอันนี้ยอมรับเลยว่ามัน ค่อนข้างจะทำได้ดีประมาณหนึ่งนะครับรอยแผลอะไรไม่เห็นเลยนะครับเห็นแต่ความสวยมันเนี่ย ถือว่าทำมาดีนะกบได้เนียน นะครับแต่อย่างที่บอกว่าผมอยากให้มัน undergrade ทั้งตัวไปเลยอะนะครับไหนๆมันก็ undergrade แล้วนะเออราคาก็แพงไหนๆก็เอาให้มันคุ้มหน่อยสิ แล้วก็อย่างที่สามเลยนะครับคือในเรื่องของการเก็บงานอย่างนี้เพราะว่าอย่างบางคนมันจะมีกลุ่มที่อยากได้เนี้ยบเอออยากจะแบบว่าไม่เห็นรอยแผลอยากให้มันงานมันดูเหมือนหลุดจากแผงมาเลยไม่ได้แบบว่าอยู่ในแผงอะเอออารมณ์ประมาณนั้นซึ่งอันเนี้ยค่อนข้างจะบอกว่าอยู่ที่ฝีมือแล้วว่าคุณเก่งขนาดไหนนะครับเพราะว่าอันนี้มันถ้าทำสีจริงๆอย่างเงี้ยค่อนข้างจะทำยากอยู่ถ้าคนแบบว่ายังไม่ได้เชี่ยวชาญยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นอะ การจะทำให้ทองขนาดนี้ก็ต้องมีฝีมือระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ถ้าจ้างทำบอกเลยว่าแพงแน่นอนครับยกเว้นแต่คุณอย่าแบบไปทาสีหาใกล้เคียงอย่างนี้มันก็อาจจะทำได้นะครับ นะครับข้อดีของมันก็ความสวยนะครับความหล่อความเท่ความอลังการงานสร้างนะครับแล้วก็ความที่เป็นสีทองมาแบบดีจัด เอาไปเลยเต็มสิบนะครับความสวยนี่ยอมใจเขาจริงๆนะครับประมาณนี้สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ เซตท่าเดียวจบนะครับไม่ต้องมาเล่นท่ามันเยอะนะครับเดี๋ยวมันมีปัญหาขึ้นมาจะงานงอกนะครับแนะนำเลยนะครับเพราะตัวนี้มันเหมาะสำหรับการที่โชว์เท่ๆโชว์ความหล่อนะครับเออจริงๆผมว่าโชว์ความอลังการงานสร้างก็คุ้มนะครับแสบตาดีนะครับ ใครมีพระนี่ออกไปเลยครับเอาตัวนี้ไปถวายเทนะครับบอกคำเดียวว่านึกว่าพระมาโปรดนะตัวนี้เนี่ยทองอลามขนาดนี้เลยนะเนี่ยก็ถ้าใครยังไม่มีนะครับผมก็แนะนำว่าลองไปหาซื้อกันดูได้นะครับลองเปิดใจเล่นกับมันดูนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ไม่ได้แย่อย่างที่พวกคนจีนเขาทำคลิปกันมาไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับเอาจริงๆมันไม่ได้แย่ก็อย่าไปเชื่อกันมากนะครับเออนะครับลองเปิดใจกับตัวนี้ดูนะครับ คลิปหน้าคอนเทนต์หน้าเนี่ยจะอยู่กับคลิปอะไรคอนเทนต์อะไรนะครับติดตามรอดูชมกันเอาได้เลยนะครับทุกคน
Show for love. Here it comes the endless fight.
Show us life from now. Show us sign for where we can go. In the game with no guiding light. Do you know, no, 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 where is to go? Don't just follow. We can try to believe it now. We love so many sorrows, but we can swallow Gonna be our star. Every time I ask the smallest thing, you get more. Just ignore. I don't want to hear how long will it be. There's no chance for me. Uncontrollable.
All things come from left to right, and this world is changing fast. It's so hard to